ถ้าโยมผิดศีลห้าแต่โยมทำสมาธิดีสั่งสมสุดตะได้ทำสมาธิพ้นอบายได้และเป็นอริบุคคลได้ด้วยพระเจ้าตัดไว้กับพรานนบุคคลสิบจำพวกในโลกนะดังนั้นการทำสมาธิมีนิสง์มากกว่ารักษาศีลเป็นพันเป็นหมื่นเท่าโยมต้องฝึกทำสมาธิฝึกสังสมสุดตะคือได้ยินได้ฟังคำสอนพระตถาคตให้มากนะเดี๋ยวมันจะไปเกื้อกูลการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้เองเข้านะใจไหนะ มันจะเกื้อกูลกันไปเกื้อกูลกันมานะถ้าถ้าสินห้าย,ยังบกพร่องถามว่าภาวนาได้ไหมถ้ายมไม่ต้องรอนะเรากระสนดรู้ลมหายใจได้เนี่ยถ้าเรายังบกพร่องสินอยู่ยังหายใจอยู่ก็รู้ลมหายใจได้คื่ถ้าไปรอกันเดี๋ยวไม่ได้ทำไงมนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มจากศินสมาธิปัญญาหรือปัญญาศินสมาธิก่อนก็ได้หรือสมถะกับวิปัสสนา มักมีองค์แปดเนี่ยเริ่มจากปัญญาก่อนนะสองข้อแรกเป็นปัญญาสามข้อกลางเป็นศีลสามข้อท้ายเป็นสมาธิส่วนมักแปดพอพูดยอดเหลือสามจะพูดศีลมาก่อนศีลส,สมาธิปัญญามักแปดพูดเหลือสองจะพูดสมถะคือสมาธิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยวิปัสนาคือปัญญาอะไรเริ่มก่อนก็ได้ตรงนี้ยังไม่พร้อมศีลทําปัญญาทองสมาธิไปเลยผู้เจ้าเรียกว่าให้เป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลายแต่โดยปกติศีลเป็นพื้นฐาน ถ้ามนุษย์ปกติผู้จ้าสอนจะสอนศีลก่อนตามด้วยสมาธิและปัญญาแต่ถ้าเขายังไม่พร้อมไม่เป็นไร,ส,รนสัมมากรรมมัตัดศีลห้าศีลห้าสามข้อแรกเอาแล้วอีกสองข้อไปไหนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาสามข้อแรกก่อนดังนั้นใครสะดวกข้อไหนทําตรงนั้นก่อนเข้าใจไหม